มดข่าวพาเพลินสวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน ใครไปบ้างรีบเช็คอาการติดโควิด-19 แล้ว 1,655 รายครับ กรุงเทพมหานครโดยสำนักงานประชาสัมพันธ์เผยจำนวนผู้ติดรายเขตที่มีที่อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ประจำวันที่ 30 พฤษภาคม 2565 รวม 50 เขต พบผู้ติดรายใหม่วันนี้ 1,655 รายครับ ที่อยู่ขณะป่วยอยู่ในกรุงเทพมหานคร 1,370 ราย ขณะที่อยู่ป่วยอยู่ต่างจังหวัด เข้ารักษาโรงพยาบาลในกรุงเทพมหานคร 285 รายครับ อยู่ระหว่างติดตามที่อยู่ขณะติด 8 รายครับสำหรับ 10 อันดับเขตที่มีผู้ติดโควิดสูงสุดได้แก่ 1. จตุจักร 168 ราย 2. ลาดพร้าว 120 ราย 3. ราชเทวี 112 ราย 4. บางเขน 64 ราย 5. คลองสามวา 63 ราย 6. บางกอกน้อย 55 ราย 7. ดินแดง 53 ราย 8. คันนายาว 47 ราย 9. สายไหม 40 ราย และ 10 บึงกุ่ม 36 รายครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ